สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับซันนี่แล้วนะคะ ในช่องกินเที่ยวแดนอาหรับนะคะ วันนี้ซันนี่ก็จะพามาปลูกต้นไม้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ปลูกต้นตะไคร้นะคะ อันนี้เราก็ชำตะไคร้ได้ประมาณ สิบห้าวันนะคะ ทุกคน รากก็จะออกประมาณนี้ แช่ในน้ำแต่ว่าซันนี่ลืมนะคะ ลืมสังเกตว่าน้ำหมด เพราะซันนี่เอาไว้ข้างนอกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยัง มันยังมีน้ำอยู่ น่าจะ น่าจะเพิ่งหมดนะคะ น่าจะ น้ำน่าจะเพิ่งหมดวันนี้ แช่ไว้ห้าต้นนะคะ แช่ไว้ห้าต้น ไม่รู้ว่ามันติดกี่ต้น อันนี้ก็ติดแค่นิดเดียวเองนะคะ ต้นนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เราจะลองปลูกนะคะ อันนี้ก็ติดนิดเดียวเอง ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า แต่ว่าจะลองปลูก ลองปลูกหมดเลยนะคะ ตะไคร้ของเรา เราจะปลูกกินเองนะคะ แล้วก็จะมีต้น สาระแหน่นะคะ สาระแหน่ที่ปลูกไว้นะคะ จากทริปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วที่บางคนอาจจะเห็นนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ออกมาใหม่ อันนี้ก็น่าจะเหลือง ไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่า มันเหลืองใบเหลืองหมดละ แต่ว่าจะมียอดที่ออกมาใหม่ แล้วก็จะมีต้น ต้นผักอีตู ภาษาเราก็เอิ้นผักอีตูด้วยจ้ะ นี่ภาษาเราเรียกว่าอีตู ภาษาไทยก็เรียกแมงลักนะคะ ทุกคน นี่ใบมันก็สีเหลืองแน่จักน้อยด้วยจ้ะ ใบก็จะเหลืองหน่อยนะคะ แต่ว่าข้างบนก็ออกยอดมาใหม่ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าชิลลี่นะคะ ก็จะเป็นพริกนะคะ แต่ว่ายังไม่เกิดไม่งอกเลยนะคะ ทุกคน ส่วนอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นอ่าต้นอะไรนะ ต้นเอียงวะ ต้นฟักทองนะคะ อันนี้เป็นต้นฟักทอง เราปลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหลุมนะคะ บางหลุมก็เกิดไม่หมด เราหยอดหลุมละประมาณสี่เม็ด บางหลุมก็เกิดสองเม็ด สามเม็ด สี่เม็ดบ้างนะคะ ทุกคน เป็นอ่า เป็นฟักทองพันธุ์อินเดียนะคะ เราไม่รู้ว่าจะได้กินลูกกินผลมันหรือเปล่าเนาะ ลองปลูกไปว่างๆนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะคะ ทุกคน เก้าโมงเช้า ซันก็ซันนี่ก็เลยถือโอกาสว่าจะมาปลูกต้นตะไคร้แล้วก็มาอัปเดตต้นไม้ที่ซันนี่ปลูกให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อันนี้อันนี้ปลูกปลูกตั้งแต่ปลูกตั้งนานแล้วค่ะ ปลูกตั้งแต่พร้อมๆกันกับต้นสาระแหน่ สาระแหน่นะคะ เราก็จะมาขุดหลุมกันนะคะ ทุกคน เอาแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ซันนี่เลยค่ะ มาได้จ้ะพี่น้อง เราก็จะขุดหลุมก่อนเนาะทุกคนเนาะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ เราก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่า ต้นมันจะ รอดหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่าที่เนี่ยเป็น เป็นดินทรายนะคะทุกคนมันก็จะปลูกยากหน่อย มันก็จะปลูกยากหน่อยเป็นดินทราย แล้วก็ หัดปลูกเบิ้งนะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองนอกหัดปลูกเอา ถ้ามันเกิดถ้ามันงามเฮาก็ได้กินมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไม่รู้มันจะเกิดหรือเปล่านะคะทุกคนนะ ถ้ามันเกิดให้ก็โอเค เขาบอกว่าปลูกตะไคร้เขาต้องแบบเอียงๆแม่นบ่ อันนี้ปลูกของหนึ่งเนาะแล้วก็จะมาปลูกนี่ ห่างกันหน่อยๆหนึ่ง เพื่อมันเกิดมันใหญ่มันงาม เนาะพี่น้อง ใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะปลูกแบบนี้นะคะเอาง่ายๆเลย เหมือนมันมีราก ต้น ดอกเฟี้ยงฟ้า แล้วเราก็จะมาลุ้นด้วยกันนะคะซันนี่จะอัปเดตเรื่อยๆสวนนะคะอัปเดตสวนเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่า มันจะรอดไม่รอดเด้อพี่น้อง ตะไคร้เฮาสิปลูก ลงไปเลยจ้าหนู ลูกสาวแม่ ขอให้งามๆ ให้รอดเด้ออย่าเป็นอย่างเด้อ อย่าเป็นอย่างเด้ออย่าเป็นอะไรนะ ไม่รู้ว่าเขาปลูกแบบนี้หรือเปล่านะซันนี่ก็ คิดเอา คิดเอาเนาะ อันนี้ก็มีแต่เศษใบไม้นะคะที่หมักหมมกันไว้นี่ เยอะมาก โอ้ย เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเช้าเราจะไปทำธุระนะคะ เราก็เลยจะปลูกตอนเช้า วันนี้ได้ฤกษ์ยามงามดีแล้วทุกคน เดี๋ยววันหลังเราจะมาอัปเดตต้นไม้เรื่อยๆนะคะว่ามันจะโตขึ้นไหมแล้วมันจะตายไหมทุกคนเนาะ แค่นี้พอแล้วเราก็เลือกต้นไหนก็ได้นี่รากเล็กน้อยๆนี่ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้ารอดก็ดี ขอให้รอดขอให้รอดนะลูกนะโตไวๆนะเดี๋ยวคุณแม่จะ รดน้ำให้ โตขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวคุณแม่จะไปหาปุ๋ยมาให้คุณลูกนะ พูดกับต้นไม้ พูดกับต้นไม้อะค่ะทุกคน ดูสิคะมันเป็นดินทรายอะทุกคน เห็นไหมมันเป็นดินทรายอะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมทุกคนนี่ มันเป็นดินทรายเนี่ยเห็นไหม ดินทรายแล้วมันจะ รอดไหมเนี่ย มันจะรอดให้คุณ ซันนี่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเราก็ ใส่ดินอันนี้นะดินสำหรับปลูกต้นไม้เราซื้อมา เราซื้อมาไว้ตั้งนานละ แล้วก็ปลูกนาง นี่ ต้นเล็กๆนะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าต้นนี้เล็กมาก ขอให้เป็นนะจ๊ะอย่าตายนะจ๊ะลูก นี่อยู่แบบนี้นะ อีกต้นหนึ่งนะคะ ทั้งหมดมีห้าต้นนะคะทุกคนเราก็จะปลูกไว้ตรงนี้ ปลูกไว้ห้าต้น สวยถึกเลิศบึกบึนก็ซันนี่นี่แหละจ้ะ โอ้ย ทุกคน สวยถึกและบึกบึน ก็ซันนี่นี่แหละจ้า ขอพูดภาษากลางด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามี เพื่อนๆอ่ะ ที่ติดตามเป็น เป็นคนภาคกลางนะคะอาจจะฟังภาษาอีสานไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็เลยจะพูดภาษาภาษากลางด้วยภาษา ภาษาอีสานนำนะจ๊ะภาษาบ้านเกิดนำเนาะ ว่าผสมปนไป อันนี้ถอดออกปะถอดออกอ่ะ นี่ นะคะทุกคน แล้วเราก็จะหมั่นรดน้ำให้นาง อุ้ยแต่ว่าน้ำลายเด้ น้ำดอกเฟียงฟ้าไหม เสร็จเรียบร้อยนะคะ บ่รู้ว่าสิเป็นบ่พี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจซันนี่นำด้วยจ้า อ่า ส่วนต้นอ่า ส่วนต้นผักชีด้วยจ้ะที่ว่านไปเนาะเกิดมาน้อยน้อยซันนี่เอาออกมาจากในบ้านเนาะ เผอิญว่าแดดมันแรงเนาะตายเบิดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เอาไปไว้ข้างในมันกำลังออกมาอีกหน่อยหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ตาย ตอนนี้แดดประมาณน่ะ สามสิบยังไม่ถึงสี่สิบองศาด้วยจ้ะสามสิบแปดสามสิบเก้าเนาะ ก็เป็นฮ้อนอยู่แต่บาบ่หลายฮ้อนบ่หลาย เดี๋ยวถ้าเมื่อใดซันนี่ได้ไปอ่าที่ทำงานนะจ๊ะเดี๋ยวสายซันนี่ จะอัปเดตนะคะที่ทำงานซันนี่นะคะ ว่าจะไปทำความสะอาดถ้าเป็นแม่บ้าน รดน้ำต้นไม้ด้วยจ้า ห้ามตายนะลูกนะ แม่บอกว่าห้ามตายนะ รดน้ำสองครั้งต่อวันนะคะ เช้ากับตอนเย็น เช้ากับตอนเย็นนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะเป็นที่อ่าเป็นที่บ้านนะคะ บ้านเช่า แต่ว่าเราก็ปลูกได้นะคะ มันไม่มีใครมาทำอะไรตรงนี้ค่ะ เราก็ปลูก ปลูกเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นผักสวนครัวของเรานะคะ ทุกคน เราไม่ได้ปลูกแบบว่าต้นใหญ่อะไรมากมาย ก็พอปลูกได้นะคะ อันนี้ก็ต้น ต้นฟักทองของเราไม่รู้ว่าจะรอดค่ะไหม รดน้ำเยอะๆ นางจะได้ฉ่ำๆน้ำเนาะ ว่าแดดมันร้อนนะคะ ซันนี่ไม่รู้ว่าจะปลูกถูกวิธีหรือเปล่านะคะ ทุกคนนะ อาจจะไม่ถูกวิธียังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าก็ลองปลูกปลูกปลูกสไตล์ซันนี่เนาะ บางคนอาจจะไม่ปลูกแบบนี้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้เท่าไหร่ เดี๋ยวขอเวลาไปตักน้ำอีกสักคู่ถังหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาหดน้ำต่อก็จะหดนี่อีก ให้แขกอ่ะให้ผู้บ่าวแขก ให้ผู้บ่าวแขกไปตักน้ำให้อยู่ด้วยจ้ะเฮากลับมาเบิ่งต้นไม้เฮาเนาะอันนี้มันบ่รู้ว่ามันสิตายบ่บ่บ่น่าจะตายนะเพราะว่าปลูกไปใบมันเหลืองแล้วก็มันมีใบใหม่ขึ้นมามันไม่ตายหรอกมั้งเนาะมีใบเหลืองมันทำไมมันเหลืองอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันซันนี่ก็แอบเอาเม็ดมะม่วงนะคะ เม็ดมะม่วง พันธุ์อ่าอินเดียที่เรากินไว้มามาไว้ตรงนี้สามเม็ดสี่เม็ดมีตรงนี้ด้วย ตรงนู้นด้วย อันนี้จะเป็นเม็ดเม็ดอ่าเม็ดพริก เม็ดพริกนะคะ เมล็ดพริก เราก็เอามาหว่านไว้ตรงนี้ ไม่รู้จะเกิดให้ซันนี่หรือเปล่านะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นสาระแหน่อ่ะพาดูไปก่อนเนาะข้ามเวลาเพราะว่า เพราะว่าแขก เห็นไหมมันก็เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยซันนี่ก็ตัดไปเรื่อยนะคะ ตัดตัดไปใส่ชา หนุ่มแขกชอบกินชานะคะ นี่ เห็นไหมมันก็เกิดมาเล็กๆเราก็รดน้ำไว้ทุกวัน วันละสองรอบ สงสัยมันกำลังปรับตัวเนาะแต่ว่ามันก็เหลืองซันนี่ก็อดห่วงไม่ได้กลัวมันตาย นี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นต้นฟักทองของเรานะคะ อันนั้นก็จะเป็นต้นตะไคร้ที่เราปลูกเมื่อกี้ บริเวณรอบข้างก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะ ที่จอดรถก็ข้างๆหน้าบ้านเลยค่ะ อืม มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารดน้ำกันต่อ น้ำมาละ อันนี้นะคะ หนุ่มแขกก็เอาต้นอะไรไม่รู้ค่ะ คือว่าตัดตัดปลายกินต้นแล้ว เอ้ยกินต้นแล้วเหลือแต่ราก นางก็เอามาชำไว้ เอามาปลูกไว้นะคะ ซันนี่คิดว่าไม่รอดนะคะ ทุกคน ซันนี่คิดว่าไม่รอดเนี่ย ซันนี่คิดว่าไม่รอดหรอก เพราะอากาศมันร้อนนะคะ ไม่มีที่อะไรคุม แต่ว่านางอยากปลูกก็เลยลอง ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ เป็นเสียง เสียงติ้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 งไม่ใช่ขายไอติมนะคะ เป็นเสียงอ่ะ เป็นเสียงไอ้นี่ เสียงเขาขายไอ้แก๊สนะคะ เปลี่ยนแก๊ส รดน้ำกันต่อนะคะทุกคน พุชอันนี้ก็โตไวๆนะลูกนะ แม่อยากเห็นลูกแล้วนะ อันนี้ก็มะม่วง บางคนถามว่าทำไมถึงปลูกผักสวนครัวนะคะ ก็มันจะได้แบบว่าอารมณ์แบบว่าคิดถึงบ้านเนาะ ไทยแลนด์บ้านอีสานบ้านเราเนาะ ชอบปลูกต้นไม้ปลูกผักเนาะ มาอยู่ที่นี่ซันนี่ไปซื้อกินเองน่ะ ก็ได้นะคะ ไม่กี่บาทกำหนึ่งแห้มเดียวก็ประมาณแปดบาทนะคะ พวก พวกผักสะระแหน่น่ะกำหนึ่งแปดบาท แต่ว่าบางอย่างมันก็แพงแหละเนาะ เรา แต่ว่าเราสามารถ เราสามารถปลูกเองได้มีความสุขด้วยนะคะ ทุกคน มันอยู่ที่ใจนะคะ เราต่างบ้านมา นี่แหละ ก็ของคนนี้แหละ ที่สามารถพึ่งพาแบบว่าให้เราอยู่ได้โดยไม่ต้องคิดมาก อืม รู้สึก ตอนนี้รู้สึกว่าดินตัวนี้มันจะ มันจะ น้ำมันจะสะล้างดินมันออกมาข้างนอกหมดละโตไวๆนะจ๊ะ โตไวๆนะจ๊ะโตไวๆนะจ๊ะ ห้ามตายนะจ๊ะ สั่งแล้วนะ ห้ามตายนะ สั่งห้ามตาย ห้ามตายนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะซันนี่ก็พามาดูต้นไม้นะคะ อัปเดตต้นไม้นะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ แล้วก็พามาปลูกต้นตะไคร้นะคะสำหรับวันนี้นะ เป็นช่วงเช้าเก้าโมงเช้านะคะ ก็ร้อนนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าช่วงเที่ยงซันนี่จะออกไปทำธุระนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนนะฝากเป็นกำลังใจให้กับสาวซันนี่ด้วยนะคะ ที่อยู่เมืองแขกอาหรับนะคะอาบูดาบีนะคะ ทุกคนนะ วันหลังซันนี่จะไปทำอะไรนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ รับชมด้วยกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ กดแชร์ด้วยนะคะ สาวอีสานคนบุรีรัมย์ด้วยจ้า ฝากสาวอีสานบุรีรัมย์มานะจ้าสาวซันนี่จะพามาอัปเดต ต้นไม้ต่างๆนะคะ คลิปหน้านะจ๊ะว่ามันจะอยู่รอดปะเนาะ สำหรับวันนี้นะคะกราบสวัสดีค่ะซันนี่รักทุกคนนะคะ โชคดีนะคะทุกคน